ครับกลับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ซึ่งก็เป็นช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยหวยคำนวณนะครับเลขเด็ดอาจารย์ดัง เอามาสู่พี่ตอนน้องรับชมรับฟังคิดพิจารณานะครับมาแกดขัดพานพี่น้องเนาะครับทุกตัวเลขทุกแนวทาง นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับงวดก่อนนี่เด่นให้อยู่แปดกับเก้านะครับผมก็เด่นเก้าผมชอบเหมือนกันนะครับ แต่มันมามันไปไม่ถึงพี่น้องนะครับ เออ ของเราเนี่ยผมชอบเก้ามากนะเออแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาล่างนะครับนี่ เนี่ยผมชอบมากเลยเก้านะครับ นี่ก็เกือบโดนนะพี่น้องเนี่ย <laughs> เออ มันมาเฉพาะหกนี่มาล่างไอ้หกมาบนเก้ามาล่างนะเลขธูปก็ฉิวเฉียด เออแล้วก็ทำเต็มที่แล้วพี่น้องนะครับเอานะครับขอโทษขออภัยพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ นะครับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสี่คู่วัดใจ ก็สิเฮ็ดไว้เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ สี่คู่วัดใจนะครับสูตรที่ผมใช้ก็นะครับ ตำแหน่งหลักหมื่นสองครั้งนะครับได้ที่ แปด เก้า ศูนย์นะครับ วันนี้หลุดนะครับ ผมก็กะว่าจะหยุดเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ผมนะครับเขายังไม่หลุดซ้อนงวดไงพี่น้อง อ่าผมก็เลยนำเสนอต่อนะครับก็คือ นะครับหลักหมื่นคูณสองก็ได้ที่แปด เก้า ศูนย์นะครับ ผมก็เด่นให้ที่แปดและเก้านะครับในวันนั้นนะแต่ผมไม่มั่นแปดมากเกินไปพี่น้อง เออผมไม่มั่นแปดมากเนี่ยผมถึงให้เลยนี่ผมให้แปดกับเก้า ส่วนหลักหน่วยมีสองกับสามนะครับก็เลยไม่โดนเลย ถ้าเป็นสี่กับห้านี่เราก็โดนนะพี่น้องเนาะ อ่ะขออภัยพี่น้องมาสุผู้สุคนแล้วตั้งหลักใหม่สู้กันต่อพี่น้องนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็นวันนะครับวันพุธนะครับวันพุธที่สามตุลาหกแปดครับพี่น้อง วันพุธที่สามตุลาหกแปดนะครับ งวดนี้นะครับห้าบวกห้าได้เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ นี่เราพี่น้องเนาะอ่ะ ทำสวยๆหน่อยเดี๋ยวให้เขาดีใจหน่อย <laughs> เอางวดนี้เราจะแก้เกมกันยังไงนะครับของงวดที่แล้วมาที่เก้านะ ว่าจะเอาปากกาแดงนั้นเป็นปากกาน้ำเงินอีกเอานี่เด้อพี่น้อง เราจะแก้เกมกันยังไงนะครับแต่สูตรนี้นะครับเขาจะไม่วิ่งตรงนะครับเหมือนสูตรก่อน เรามาคัดจัดสรรกัน ซึ่งนะครับมันเด่นนะครับมันชนนะครับชนที่ศูนย์เนอะพี่น้องหนึ่งไม่มีมีสองนะครับ ฉะนั้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับมาหาความน่าจะเป็นไปด้วยกัน มันชนที่ศูนย์นะครับและสองนี่เนาะพี่น้อง ผมก็จะจัดให้ตามนั้นนะครับ ให้ที่ศูนย์และสองนะครับ เพราะว่าตรงกลางนี้ก็มาแล้วเขาเขาไม่น่ามาหรอกผมว่านะน่าจะเป็นศูนย์และสองมากกว่านะครับ เอามาดูนะครับผมจะเดินไปยังไงนะครับเกมนี้ <laughs> ก็อยากทำให้มันโดนพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มันโดนนะครับ เอาเรามาคัดจัดสรรกันนะครับผมก็นะครับทำแล้วล่ะพี่น้องนะครับแล้วก็หาความน่าจะเป็นมาให้พี่น้องแล้วล่ะนะครับ มาดูความน่าจะเป็นกัน นะครับสี่คู่วัดใจนะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด วิ่งรูดนะครับ งวดนี้นะความน่าจะเป็นนะครับเขาก็จะมาบนเหมือนเดิม ผมจะให้ไปตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันชนตัวเดียวพี่น้อง มันชนตัวเดียวนะครับ ผมจะขออนุญาตใช้ปากกาแดงนะครับ มันชนสุดเก่งของเรานะครับก็คือศูนย์ตัวเดียวเนาะ ให้วิ่งรูดไปตัวเดียวพี่น้องก็บนกันล่างไว้ด้วยนะครับนี่ วิ่งรูดนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ผมก็จะให้ไปตามแนวทางของผมก็คือศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ สองเจ็ด สองแปด นะครับก็จะมีประมาณนี้พี่น้องนะครับ ตัวเลขนะครับเพราะว่าเป็นเป็นสี่คู่วัดใจนะครับ สี่คู่วัดใจ นะครับ ให้ศูนย์ไปตัวเดียวนะครับ นี่เนาะพี่น้องศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับสองเจ็ดสองแปด อืมมันมาในฝั่งนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับชุดกันนะครับ ถ้าเกิดว่าศูนย์ตัวนี้นะถ้ามันจะควบฝั่งนี้ได้นะครับก็ไม่เป็นสามก็สี่นะครับ ฉะนั้นชุดกันก็จะอยู่ที่ศูนย์สามและศูนย์สี่นะครับ ชุดกันก็จะเป็นศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะตัวเลขแนวทางนะครับ สี่คู่วัดใจวันนี้นะครับก็ให้ชุดเดียวนี่แหละนะครับให้พี่น้องนะครับนำไปคิดพิจารณากันก่อนนะครับ วิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะเพราะว่ามันชนศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ก็จะมีศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์แปด นะครับถ้าสองวันนี้จะมาได้นะครับถ้ามันมาจริงๆนะครับถ้ามันจะมาจริงๆมันก็จะเป็นสองเจ็ด สองแปดเนี่ยสองแปดพี่น้องนะครับ ชุดกันก็จะเป็นที่ศูนย์สี่ นะ เอานำไปคิดนำไปพิจารณากันก่อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับผมก็จะให้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณานะครับพอตัวเลขทุกตัวเลขมันอยู่ในทิศทางเดียวกัน ก็คือศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์แปด ส่วนสองก็จะเป็นสองแปดในตัวนี้สองเจ็ด สองแปดนะครับ ศูนย์สี่ตัวนี้ก็คือศูนย์สี่ชุดกันก็คือศูนย์สี่นะพี่น้องศูนย์สาม นะครับก็คือตัวของเขานะครับ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่กับพี่น้องนะครับที่นำไปคิดนำไปพิจารณากันนะครับเนาะ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีแล้วกันนะครับสีคู่วัดใจขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับผมจะถอนทุนนะพี่น้องเนาะ ผมขอให้มันมากันแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะจัดหนักเลย นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มาเฮงๆปังๆมันๆ เงินไหลน่องทองไหลมาเนาะพี่น้องเนาะโชคดีร่ำรวยหมดสุขุสุขคน สูตรหวยน้าอ้วนกลับผม